สวัสดีครับ คืนนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นบ้านเดี่ยวมือสองหลังใหญ่ๆเลยครับ บ้านสองชั้นหลังใหญ่พื้นที่เยอะจัดสรรไว้อย่างดีลงตัว มีพื้นที่เหลือรอบบ้านนะไว้ปลูกต้นไม้จัดสวนหย่อมปลูกพืชผักสวนครัวกันได้สบาย เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวาครับจัดสรรไว้อย่างดี ในราคาเพียง สามล้านสองแสนบาทเท่านั้นเอง บ้านสวยสภาพใหม่ครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ฟรีทั้งหลังเลยนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย บ้านพร้อมอยู่ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ๆครับ ห้องรับแขกกว้างๆ และก็มี หนึ่ง ห้องครัวใหญ่เช่นกัน เฟอร์นิเจอร์นี่แถมให้ทั้งหลังเลยนะครับ พร้อมอยู่ครับ มีพื้นที่ลงจอดรถจอดรถได้สองคัน พื้นที่ทำสวนรอบบ้าน มีพื้นที่สีเขียวจัดต้นไม้จัดสวนกันได้ แต่ละห้องสวยสะอาดสภาพดีครับ พร้อมอยู่เหมือนใหม่เลยครับ ไม่ต่างกับบ้านใหม่เลย หน้าต่างผ้าม่านครบครบเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหลังครับ ตามรูปนี่เลยครับ สวยงามมาก และเจ้าของดูแลการขายทุกขั้นตอนเลยนะครับ ผู้ขายดูแลทุกขั้นตอนเลย ทั้งยื่นกู้ การติดต่อซื้อขาย ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย หลังใหญ่ราคาสุดคุ้มสภาพใหม่ครับ สามล้านสองแสนบาท บ้านมือสองจังหวัดขอนแก่นครับ หมู่บ้านอินนิซิโอ ถนนมะลิวัลย์ สนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากไว้ด้วยนะครับ หลังนี้สวยมาก สวัสดีครับ